สวัสดีเจ้าสบายดีท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายสมาชิก Good Idea ที วี ที่เคารพทุกท่านเจ้า วันนี้หมอแก้มมีชุดนะเจ้าอันนี้เป็นเสื้อเปิ้นฮ้องว่าเสื้อเสื้อคออ่ามันจะคล้ายๆสไตล์เรือเจ้าเป็นผ้าลูกไม้พื้นเมืองมีทุกไซส์ทุกสีเลยนะเจ้า แล้วก็เป็นผ้าซิ่นผ้าซิ่นจก อันนี้เป็นซิ่นลาวนะเนี่ยเจ้า แล้วก็เกิบก็เป็นเกิบเจ้านาง ซึ่งเอามาตัดเอง ตัวผ้าซิ่นนี่ทุกแบบจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะเจ้า ถ้าใครสนใจ แต่ก็อย่าให้ตัวใหญ่กว่าหมอแก้มนะถ้าตัวน้อยกว่าหมอแก้มเนี่ย เราสามารถแก้ไขและเข้าได้เพราะหมอแก้มเป็นคนที่สะโพกใหญ่นะเจ้า ฉะนั้นเราสามารถเอามาตัดต่อไม่ได้เอามาตัดต่อเอามา resize สามารถทำเป็นไซส์ของท่านได้แล้วซิทุกตัวก็จะมีตัวเดียวนะเจ้า นี่เลย อันนี้เป็นสีขาว ข้างล่างผ้าซิ่นสีดำแล้วก็จกจกสูงมาถึงบอนนี้เลยเจ้า อันนี้เป็นชุดสีม่วงนะเจ้า อันนี้เป็นเสื้อเจ้าเสื้อเจียงใหม่ เป็นเสื้อลูกไม้ฉลุ อันนี้จะเป็นผ้าหน้าเจ้า ส่วนผ้าซิ่นอันนี้เป็นผ้าซิ่นเมืองลื้อเป็นซิ่นไทยลื้อเจ้า ออกสีม่วง เป็นชุดสีม่วงเจ้า อันนี้เป็นซิ่นสไตล์ซิ่นลาวเจ้า จะบยาว เดี๋ยวให้ดูกันมันยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าหน้าแข้งเจ้า ตอนนี้เรามีประมาณร้อยผืน ถ้าท่านใดสนใจ ก็สามารถสอบถามมาทาง Good Idea ที วี ในอเมริกา แคนาดา 阿拉สกา ฮาวายได้เลยนะเจ้า เพราะว่าเขามีเอ่อออกแบบมามีเสื้อผ้าใหม่ๆงามๆเมื่อไปงานวัดงานดอง งานแต่งไปวัดวานี่ใส่ไปวัดทุกวันอาทิตย์ได้เลย ใส่สบายสบายแล้วผ้าใส่สบายมากๆเลยนะเจ้าบ่ฮ้อนบางเบาสบายเนี่ยเจ้าบอกอยากจะใส่เข็มขัดก็ได้หรือว่าอยากมาใส่เข็มขัดก็ได้ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่เราอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนาล้านช้างเฮานะเจ้า ขอบใจหลายๆเจ้า